มากินครับ ตายอยู่นู่น ตกน้ำเลย กินแรงเลยเนี่ย ตรงนั้นตัวใหญ่ กินแรงนะ กินเบาๆ ตึ๊กๆ ตึ๊กๆ กับตัวนี้ ถ้าตัวใหญ่กินแรงเลย
มาถึงยัง
ทูทูทู
ปลาทูด้วยอ่ะ โอ้โห
ตกตุ้งติ้งก็กิน ตกตุ้งติ้งก็ได้ ตุ้งติ้งตัวไม่ใหญ่ ตุ้งติ้งตัววิ่งไม่ใหญ่อะ
ชัวร์จุ๊บเลย เก็บหมดแล้วพวก เก็บหมดเลยนะ
เก็บหมดแล้วครับ เพราะว่าแม่บ้านแกบอกแล้ว เอา
เริ่มเข้าแล้วจริง เริ่มโบแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โบเริ่มเข้าแล้ว
โอ้ เบ็ดเก่าเจ้าของด้วยนี่ที่ขาด